คลิปอันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แสดงการแยกปลูกกระถางนะคะ แยกลงกระถางเดี่ยวๆนะคะ จากไข่ที่เราเพาะรวมในกระถางหมู่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่แยกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักฟื้นได้ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาดูคลิปเต็มๆกันเลยนะคะ ว่าจะ เป็นแบบไหนนะคะ ติดตามชมค่ะ อันนี้นะคะเป็นกระถางหมู่นะคะ ที่เราเพาะรวมเอาไว้นะคะ ในนี้พี่อูจำได้ว่าเพาะไข่ไว้ประมาณ 20 ฟองนะคะ อยู่ในกระถางรวมเลยค่ะ แล้วนี่ก็เริ่มโตกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกลงกระถางเดี่ยวกันนะคะ นี่นะคะคือไข่ frydek variegated ที่วันนั้นเพาะกันนะคะ วันนี้พี่อูอัปเดตให้ดูวันนั้นเราเพาะกันวันที่ 13 กันยายน ปี 20 ปีนี้นะคะ 13 กันยายน พี่อูเขียนไว้ว่า frydek variegated a little bit เพราะว่าต้นแม่มันด่างไม่มากนะคะ ทีนี้เรามาลองมาดูว่าไข่ของมันเนี่ยมันจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ ไข่ของมันนี่มีหลากหลายมาก วันนั้นเราเก็บไปได้กับ 20 เม็ดใช่ไหมคะ แล้วพี่อูก็เพาะอยู่ในเนี้ย อันที่เม็ดสมบูรณ์หรือว่ามันพร้อมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นมาเป็นต้นใหม่ก่อน อย่างต้นนี้ก็จะด่างประมาณนี้ เห็นไหมคะ อย่างต้นนี้ ไม่ด่างเลย ตอนนี้เห็นไหมคะ ไม่ด่างเลย แต่ต้นนี้ ด่างนิดหน่อย นี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้ นี่ ด่างมากขึ้น นะคะ แล้วก็ต้นนี้คือด่างจัดเลย เห็นไหมคะ คือเขียวขาวแบบว่า อันนี้คือแบบจัดจ้านมาก อันนี้ก็แบบเหมือนเป็นลักษณะ ด่างกระจายนะคะ แต่อันนี้ไม่ด่างเลย อันนี้ก็ด่างนิดหน่อย อันนี้ก็ด่างครึ่งหนึ่ง นะคะ เนี่ยค่ะ หลากหลายมากเลยนะคะ การเพาะไข่ก็สนุกไปอีกอย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อูจะมา เอาลงกระถางกันเลยนะคะ ใช้กระถางเล็กๆพอนะคะ ไม่ต้องกระถางใหญ่นะคะ วัสดุปลูก วัสดุปลูกวันนี้พี่อุ้มมีไอ้นี่ไว้ นี่ค่ะ อันนี้เมื่อกี้ตัดภูปีกนกชำก็เลยใช้เป็นเพอร์ไลท์ เลกาบอลเพอร์ไลท์เลกาบอลแล้วก็มะพร้าวสับเป็นชิ้นเล็กแช่น้ำใช้3อย่างนะคะ เพื่อให้มันแบบเย็นๆ แล้วก็อยากเห็นรากมันแบบชัดๆนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ดินอันนี้นะคะ คือล่อรากมันไว้ก่อนนะคะ ก็เลยใช้แบบนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้นะคะ มาผสมกับดิน TGS Green Soil นะคะ สัก1ส่วน นะคะ ก็จะออกสีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราปลูกกันเลยนะคะ ใช้กระถางขนาดนี้พอนะคะ ลองก้นด้วยอันนี้ มาที่ เดี๋ยวพี่อุ๊บล้างมือนิดนึง ให้มือสะอาดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ต้นมัน นี่พี่อุ๊บ ใช้ เดี๋ยวต้องรื้อวันนั้นจำไม่ได้ใช้อะไรนะ เรา เดี๋ยวต้องดูข้างล่างนะคะ เพราะพี่อูชอบลองไปทั่วเลยอ่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเพอร์ไลท์แล้วก็ดินฮิวเก่า นะคะ โอ้รากมันก็ไปไกลพอสมควรนะคะ โอ้ รากไปไกลพอสมควรพี่อูไม่อยากจะดึงมันนะคะ เดี๋ยวมันจะ ชอกช้ำ <laughs> ต้องเบามือมากเลยนะคะ ทำมือแบบ ไม่ แบบว่าไม่กระชากอะค่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้ นะคะ ต้นแรกแบบนี้ รากแบบนี้เลยนะคะ นี่ เอาวางสยายลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินกรอก หัวที่งอกใหญ่นี่ก็คือหัวใหญ่สุดอะ จำขนาดได้นะคะ หนึ่งต้น หนึ่งต้น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปล้างมือแป๊บนึง ไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่พี่อูแช่ไฟซานไว้ด้วยนะคะเมื่อกี้ แล้วก็ล้าง <laughs> คือกลัวต้นไม้ติดเชื้อ แต่มือนี่จริงๆมันควรจะใส่ถุงมือ ก็ไม่ได้ใส่ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี พี่อูทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้ดู นะคะต้นต่อมา นี่นะคะ นี่ อันนี้เขียวล้วนเลย แล้วน่าสงสารอะ แต่ไม่แน่นะ ใบต่อไปอาจจะ ด่างก็ได้ พี่อูชอบ ล้างรากหรือว่ารื้อรากต้นไม้ตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนแล้ว ไม่แห้งแล้วนะคะ สังเกตว่าไม้จะไม่ค่อยทรุดนะคะ เนี่ยเวลารื้อตอนเย็น เนี่ยนี้นะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สาม จากวันนั้นเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเกือบ2เดือนเหมือนกันนะคะ ที่จะเป็นไซส์เนี้ย เนี่ยนะคะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่อะวันที่8นี่ นี่ อันนี้ด่างนิดหน่อย นะคะ ร้อนนิดหน่อยนะคะ สัมผัสของอันนี้นะคะ เย็นมากเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เย็นมาก เวลาจับแล้วรู้สึกเย็นมากเลย พี่อูใช้คือเพอร์ไลท์เลกาบอล แล้วก็มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับเล็ก เย็นอะ คือรู้สึกถึงความเย็นมือเลยอะ คือถ้าเกิดว่าเวลาเราปักชำแล้วแบบว่าเครื่องปลูกเย็นๆ ต้นไม้พี่อูคิดเองอะ มันจะชอบ เดี๋ยวเติมดินนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันมีธาตุอาหารแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าล่อรากนะคะ อันนี้ต้องมีธาตุอาหารแล้วนะคะ ก็ต้องใส่ดิน TGS ไปด้วยนะคะ ลองก้น มาที่อันนี้ มือช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าลากไปไกลมากค่ะ ลากไปไกล โห ลากลงไปลึกอะ Oh my god นี่ ต้นนี้สวยนะคะ อาจจะมีใบ ช้ำกันมั่ง เดี๋ยวพี่อู plan ว่าจะต้องพ่นด้วย แล้วก็จุ่มรากด้วย Super Thrive นะคะ เสียดาย Super Thrive หมดไปหาย บางคนซื้อไม่ทันนะคะ พี่อูเอาคือเข้ามาไม่เยอะ เพราะไม่คิดว่าแบบว่าคนจะสนใจนะคะ แต่ที่ไหนได้ พวกคนเล่นกล้วยไม้อะ จริงๆแล้วก็พวกคนเล่นต้นไม้อะก็น่าจะได้ยินชื่อของ Super Thrive มานานแล้วนะคะ โหย นี่ อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวให้ดูอันนี้ เล็กมาก นี่ ที่จำได้ไหม ที่พี่อูว่ามันเป็นแขนง ออกมา มันเป็นเหมือนยังไม่เป็นต้น แล้วแบบว่ายังอ่อนอยู่ แล้วพี่อูบอกทดสอบลองดูเนาะ ลองวางดู มันมีชีวิตอะ ดูดิ มันมีชีวิตอยู่อะ แล้วมันก็ด่างด้วยอะ อันนี้ก็คือลองเผื่อดูว่าระยะที่ความอ่อนระดับเนี้ย มันจะงอกไหม ก็เลยเอาเก็บมาด้วยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตุ่มหัว เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็ลองดูว่ามันจะงอกไหม ก็เลยเก็บมาด้วยเลย เนี่ยนะคะ โอ้ย อันนี้ Amazing มากเลยนะคะ แต่ว่ามันเล็กมากเลย พี่อูคิดว่าเดี๋ยวพี่อูจะ ปลูกเอาไว้ที่เดิมดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราอบต่อ เพราะว่าดูท่าทางแล้วมันยังเล็กเกินไป เพราะเดี๋ยวพี่อูจะเอาพวกนี้ไปอบต่อ นะคะ แต่อันเนี้ย มาเหอะ เข้าโรงเรียนได้ละ นะคะ เข้าโรงเรียนอนุบาล 1 อันนี้เข้าอนุบาล1อันนี้อยู่ก่อนอนุบาล นะคะ โอเค นี่ เจ้าพวกนี้ เดี๋ยวพี่อูจะ เอาวัสดุกลบ แล้วก็ฟักไข่ต่อไปนะคะ นี่นะคะ เป็นในถุงนะคะ ที่เราอบเอาไว้นะคะ พี่อูทำแบบนี้ อบแบบนี้ นะคะ ใบนี้แบบว่าสดใสแล้วก็เกิดใบใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ เกิดใบใหม่ขึ้นมาเลย ต้นทางขวามือเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะมาเปิดถุงให้ดูกันนะคะ ไม้ของเราสภาพไหนนะคะ หลังจากที่แยกปลูกนะคะ มาดูกันในถุงเลยค่ะ ลงไปส่องกันข้างในเลยนะคะ นะคะ นี่ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอ้ย อันนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม้มันจะไม่มีทรุดเลยนะคะ เวลาเราอบในถุงเนี่ยนะคะ แบบว่าปิดประตูความเสียหายไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเครื่องปลูกสะอาด ยาที่ใช้ถูกต้อง วัสดุปลูกที่ใช้ถูกต้องนะคะ มันโตดีมากเลย เห็นไหมคะ สวยมากเลย